สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้มนะครับเป็นคอลัมน์ที่เขียนลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า วันนี้ก็ตรงกับฉบับวันจันทร์ที่ห้ากันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ หัวข้อที่สารส้มให้ไว้ คือหัวข้อที่ว่าล้างผิดสุดซอยต้องเอาผิดให้สุดซอย เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อในทำนองว่าถ้าเกิดว่านายทักษิณเนี่ยกลับมาประเทศไทย ก็เตรียมห้องพักเอาไว้ที่บ้านเรียบร้อยแล้วจะได้เลี้ยงหลานได้ หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็พูดอย่างนี้นะครับส่วนจะเป็นใครอะไรยังไงเข้าใจว่าท่านผู้ฟังก็คงจะทราบแล้วล่ะว่าหมายถึงใคร ทีนี้คำพูดแบบนี้เนี่ยนะครับมันไปสะท้อน ให้เห็นนะครับว่า หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้มีความตระหนักถึงบทเรียนไม่ได้สำเนียกเลยว่าบ้านเมืองวุ่นวาย ก็เพราะว่าคนโกงที่ไม่ยอมติดคุกนี่แหละครับ คนโกงที่ไม่ยอมรับผิดตามกฎหมายแต่ว่าพยายามที่จะอาศัยอำนาจรัฐช่วยเหลือเพื่อให้ตัวเองเนี่ยพ้นผิดแล้วก็ไม่ต้องติดคุก เพราะคนคนนี้นี่แหละครับที่ทำให้บ้านเมืองเนี่ยเดือดร้อนกันไปทั่วหมด เพียงเพราะว่าผลประโยชน์ส่วนตนของคนในตระกูลเดียวเท่านั้นเอง ไม่ตระหนักเลย ประการที่หนึ่ง เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช ในฐานะโฆษกของปปชเนี่ยนะครับได้เปิดแถลงข่าวแล้วก็มีการแถลงถึงผลการดำเนินงานของปปช เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยนะครับคณะกรรมการปปชได้มีมติชี้มูลความผิดนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์จำได้ใช่ไหมครับสมศักดิ์เนี่ยเป็นการถูกชี้มูลในสมัยที่ดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ถูกกล่าวหา พร้อมกับนายวรชัยเหมะอดีตสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยกับพวกรวมสี่สิบสองคนด้วยกันว่าใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ ในการเสนอและพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมซึ่งเราเรียกกันสั้นๆว่าพรบนิรโทษกรรมสุดซอยนั่นแหละครับ โฆษกปปชอธิบายความอย่างนี้ครับบอกว่าพฤติการของนายสมศักดิ์กับพวกเนี่ยคือการร่วมกันใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ ทำผิดข้อบังคับในการประชุมสภาปีห้าหนึ่งหลายประการเช่น มีการเร่งรีบให้สสลงมติ แล้วก็ไม่ทำหน้าที่ในการส่งร่างกฎหมายดังกล่าวซึ่งมีการโต้แย้งมีการทักท้วง ว่าเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมจากร่างพรบนี้เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินเพราะฉะนั้นควรจะต้องส่งให้หน่วยงานอื่นของรัฐเนี่ยพิจารณาก่อนหรือไม่ และยังโดนข้อหาว่าไม่ทำตามหน้าที่ตามระเบียบข้อบังคับสภาเร่งรีบผลักดันร่างพรบนิรโทษสุดซอยโดยไม่ทำหน้าที่ขอมติที่ประชุมสภาว่าการขอแก้ไขเพิ่มเติมร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ย จะเป็นการขัดแย้งกับหลักการแห่งร่างหรือไม่ อย่างไร เพราะว่ามีการเสนอมาตราหนึ่งเข้ามา ตามหลักการแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องส่งเข้าที่ประชุมสภาพิจารณาก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่ส่งมาใหม่เนี่ยมันจะไปขัดกับหลักการของร่างกฎหมายเดิมหรือไม่ แต่ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับปรากฏว่านายสมศักดิ์เนี่ยไม่เสนอครับ ซึ่งการกระทำนี้เนี่ยถือว่าไม่เป็นการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายซึ่งเป็นการดำเนินการที่มิชอบ คณะกรรมการปปช.ก็เลยมีมติชี้มูลความผิดของนายสมศักดิ์ในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหรือโดยมิชอบตามพรบปปช.ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองร้อยสิบสามทับหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันคดีนี้ส่งสำนวนไปให้อัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้นายสมศักดิ์เนี่ย ยังไม่ได้ถูกพิพากษาว่ามีความผิดจริงหรือไม่อย่างไรเพราะฉะนั้นนายสมศักดิ์ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมเป็นเรื่องปกตินะครับนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ Top News ได้ตรวจสอบเพิ่มเติมก็จะรับการยืนยันจากนายนิวัฒน์ชัยเลขาธิการปปช.นี่แหละครับที่ระบุว่ามติปปช.ดังกล่าวเนี่ย ชี้มูลเฉพาะนายสมศักดิ์เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือคือนายบรชัยกับพวกที่ร่วมกันเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมปปช.ยังไม่ได้ชี้มูลครับเพราะว่าเป็นการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติในการเสนอกฎหมายเอาทีละประเด็นก่อนนะครับเสนอกฎหมายไม่ผิดนะครับตรงนี้ยังไม่มีการพิจารณากันนี่คือประการที่สอง ประการที่สามครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ท่านผู้ฟังคงจำได้ว่าเป็นช่วงที่มีความพยายามที่จะผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมในชั้นกรรมาธิการ ให้เป็นแบบล้างผิดสุดซอยขีดเส้นใต้ตรงนี้ก่อนนะครับมีการแก้ไขในชั้นกรรมาธิการให้เป็นแบบล้างผิดสุดซอยคือรวมเอาคดีทุจริตรวมเอาคดีโกงกินเข้าไปด้วย รายชื่อของสสเพื่อไทยในขณะนั้นที่ร่วมกันเซ็นชื่อกับนายวรชัยแล้วก็เสนอร่างพรบนิรโทษกรรมและมีการแก้ไขในชั้นกรรมาธิการให้เอาคดีอาญาเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบคนด้วยกันประกอบไปด้วยรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ ก่อแก้วพิกุลทองนางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์นายสุนัยจุลพงศธร นายสงวนพงมณีนางรพีพันธ์ พงเรืองรองนางสาวสุนีเหลืองวิจิตรนายพยัพปั้นเกตนายเชิดชัยตันติสิรินนายโกศลปัทมะนายบุญแก้วสมวงนายถาวรตรีรัตนรงค์นายสมศักดิ์ใจแคล้วนายบุญชูนินถนอมนายมนตรีตั้งเจริญถาวรนางเอมออนสินทุไพรนายสมคิดเชื้อคงนายสัมภาษณ์อัฏฐาวงศ์นายพหลวรปัญญานางพัชรินมั่นปานนางสมหญิงบัวบุตรนายเกียรติอุดมเมนสวัสดิ์นางสาวมารินีอินฉัตรนางชมพูจันทาทองนางเปล่งมณีเร่งสมบูรณ์สุขนางอนุรักษ์บุญสน นางเทียบจุธาขาวคำนายประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัยนายสมโพธสายทองนายประวินแซ่จึงนายอนุสรณ์ปั้นทองนายชูศักดิ์แอกทองนายไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์นายรถมริผล นายอภิชาติตีระสวัสดิชัยนายประสาทตันประเสริฐนายชินวัฒน์หาบุญพาดนายพิสิทธิ์สันตพันธ์นายธวัชชัยสุทธิบงกฎนายนิยมเวชกามา นี่คือรายชื่อทั้งหมดนะครับ ต่อมาครับในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ นายวรชัยเหมะกับนายนิยมวรปัญญาซึ่งเป็นสสพรรคเพื่อไทย สองคนนี้แหละครับเป็นผู้ที่เสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเฉพาะการกระทำที่เกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมืองและการแสดงออกทางการเมืองของทุกฝ่ายย้อนหลังไปถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับย้ำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมาครับวันที่ แปด สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยสภาก็ให้ความเห็นชอบกับวาระแรกและก็ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณา หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีเดียวกันนั่นแหละครับ ก่อนที่จะเข้าสู่สภาในวาระสองและสามเนี่ยนะครับปรากฏว่าคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากกลับไปมีมติแก้ไขเนื้อหาสำคัญที่เสนอโดยนายประยุทธ์สิริพานิชสสเพื่อไทย ซึ่งเป็นเจ้าของฉายาหัวเขียงที่เสนอให้นิรโทษกรรมกับผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดโดยคณะบุคคลหรือองค์กรที่จัดตั้งขึ้นภายหลังการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พอเสนอไปอย่างนี้ปุ๊บก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่านี่แหละครับคือที่มาที่ไปของฉายา กฎหมายฉบับเหมาเข่งสุดซอยเพราะว่านายทักษิณเนี่ยได้ประโยชน์จากการเสนอแบบนี้แบบเต็มๆ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายสมศักดิ์ก็มีหนังสือเรียกประชุมด่วนนัดพิเศษในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมในวาระที่สองในมาตราสองและมาตราสาม เรียกประชุมวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมครับปีเดียวกันเดือนเดียวกันนี่แหละครับ สภาก็มีการประชุมกันแล้วก็มีการอภิปรายกันอย่างดุเดือดยาวนานกว่า สิบเก้า ชั่วโมงแล้วก็เกิดความวุ่นวายกันในสภาเมื่อสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไปประท้วงการทำหน้าที่ของนายสมศักดิ์อย่างหนัก ถึงขั้นเดินไปหน้าบัลลังก์แล้วก็ชี้หน้าต่อว่านายสมศักดิ์กันเลย แต่สุดท้ายครับ นายสมศักดิ์ก็ได้สั่งให้ลงมติในวาระที่สองและวาระที่สามติดต่อกันในช่วงเวลากี่โมงรู้ไหมครับ ช่วงเวลาตีสามครับ หรือว่าสามนาฬิกาของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนโดยวาระที่สามเนี่ยปรากฏว่าสภามีมติเห็นชอบด้วยคะแนนสามร้อยสิบต่อศูนย์งดออกเสียงสี่เสียง เลยมีผลให้ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร จากนั้นนายสมศักดิ์ก็ได้สั่งปิดประชุมสภาในเวลา สี่นาฬิกายี่สิบห้านาที เลยได้ฉายาขึ้นมาอีกฉายาหนึ่งว่าพรบนิรโทษกรรมฉบับลักหลับนี่แหละครับ ขณะเดียวกันเนี่ยบรรยากาศภายนอกสภาตอนนั้นนายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้นำสสพรรคประชาธิปัตย์บางส่วนไปจัดชุมนุมใหญ่เพื่อต่อต้านการออกกฎหมายล้างผิดสุดซอย โดยมีประชาชนเข้าร่วมชุมนุมเป็นจำนวนมาก และต่อมาก็ได้ก่อกำเนิดเป็นกลุ่มกปปสเพื่อขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์มีประชาชนเข้าร่วมชุมนุมจำนวนหลายล้านคนทั่วประเทศ นี่แหละครับ ถ้าเกิดไม่ไปล้างผิดให้กับคนโกงที่หนีคดีด้วยเนี่ยนะครับบ้านเมืองก็คงจะไม่เกิดความวุ่นวายขึ้นมาหรอกครับ และคงไม่มีประชาชนผู้ชุมนุมเนี่ยถูกฆ่าตายนะครับ จะมีได้ยังไงล่ะครับไม่มีหรอกครับ ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่น่าละอาใจเหลือเกินปัจจุบันเนี่ย คนโกงที่หนีคดี ยังจะคิดกลับบ้านโดยไม่ติดคุกอีกนะครับ โดยอาศัยลูกสาวนี่แหละครับที่คิดว่าจะให้ความช่วยเหลือได้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ช่างน่าระอาใจจริงๆครับ